ภาพอนาคตประเทศไทยกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่น่าหวาดกลัว พรรคเพื่อไทยออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงที่มาของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสรโดยมองว่ามันเป็นเพียงพิธีกรรมตามข้อตกลงระหว่างพรรคต่างๆที่ไม่สนใจเสียงของประชาชนจนถึงขั้นเรียกร้องให้พรรคประชาชนเร่งตั้งโต๊ะเจรจากับทุกฝ่ายเพื่อป้องกันหายนะที่จะตามมาและนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวนี้ดูเดือดขึ้นแต่มาดูกันว่าทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ครับ เพื่อไทยซัดที่มาของสสรว่าเป็นแค่พิธีกรรมตามโมส้มน้ำเงินที่ไม่รวมประชาชนในสมการจี้ปชนตั้งโต๊ะเจรจาอย่างเปิดเผยกับอนุทินและสวเพราะเอาเรื่องอนาคตประเทศมาเดิมพัน ลองนึกภาพดูครับถ้าอนาคตของประเทศชาติเรากำลังถูกตัดสินโดยกลุ่มเล็กๆที่ไม่ได้สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่มันคงน่ากลัวใช่ไหมนี่แหละคือหัวใจของวิกฤตที่พรรคเพื่อไทยพอทย้ำเตือนอย่างหนักหน่วงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนายดนุพร ปุณกัน สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคพทได้ออกมาพูดถึงการยื่นญัตติเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด สิบห้า ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเปิดทางให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาชี้ว่าขณะนี้มีร่างจากพรรคพทพรรคประชาชน ปชน และพรรคภูมิใจไทย พท แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิด และทางนี้ต้องผ่านเงื่อนไขสำคัญตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นคือการรับหลักการในวาระที่ หนึ่ง และ สาม ซึ่งต้องได้เสียงเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภา สว ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้เรื่องการเมืองไทยลองคิดถึงวาระนี้เหมือนเป็นเกณฑ์กำหนดขั้นตอนสำคัญที่ต้องผ่านก่อนจะเหมือนกับการเปิดประตูห้องลับที่ต้องใช้กุญแจหลายดอกและหนึ่งในกุญแจสำคัญนั้นอยู่ที่สวซึ่งเป็นสภาที่มาจากการเลือกตั้งแบบอ้อมและมีบทบาทสูงในการตัดสินใจลึกซึ้ง นายดนุพรกล่าวต่อไปว่าขณะนี้ความพยายามในการกำหนดแนวทางได้มาของสสรจากทั้งพรรคพทและปชนอาจถูกจำกัดเพราะเมื่อพิจารณาร่างจากพทพบว่าการเลือกสอนไม่มีความเชื่อมโยงกับการให้ประชาชนมีส่วนร่วมเลยแม้แต่น้อยและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามมันบอกอะไรถึงความโปร่งใสของกระบวนการนี้ นายดนุพรอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามโมส้มน้ำเงินระหว่างพรรคสีส้มและสีน้ำเงินในครั้งนี้เกิดขึ้นจริงมันอาจกลายเป็นเพียงพิธีกรรมที่ไร้สาระเพราะในที่สุดแล้วผู้กำหนดว่าจะมีใครเป็นสสรจะเป็นพัน ค่าการเมืองใหญ่ที่มีอำนาจในสวสีน้ำเงินรวมถึงพทที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วจากฐานเสียงที่แข็งแกร่งจนอาจมีสมาชิกถึงครึ่งรัฐสภาเต็มทีนี่อาจนำไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ไม่ได้ดีงามดังที่ปชนคาดหวังเช่นเดียวกับกล่องแพนโดราที่ปลดปล่อยหายนะและปิดความหวังเอาไว้ด้านในแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการนี้เป็นการปรับสมดุลอำนาจเพื่อความมั่นคงของชาติคุณคิดเห็นอย่างไร ด้วยเหตุนี้นายดนุพรจึงเรียกร้องให้ปชนในฐานะผู้สนับสนุนรัฐบาลสีน้ำเงินนี้ไม่เพียงแต่พูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่ต้องตั้งโต๊ะเจรจาอย่างเปิดเผยกับฝ่ายต่างๆรวมถึงปชนในฐานะผู้ค้ำรัฐบาลพทในฐานะแกนนำจัดตั้งและสวในฐานะตัวแปรสำคัญที่กำหนดทิศทางร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อหยุดยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้นและนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเห็นความจริงเบื้องหลังข้อตกลงทางการเมืองหรือไม่ เขาย้ำว่าขอให้ทำการเมืองให้ตรงไปตรงมาอย่างที่เคยประกาศจะดีลอะไรจะแลกเปลี่ยนอะไร ก็ให้ประชาชนรู้เห็นด้วยและในท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยหวังอย่างยิ่งว่าการตัดสินใจของปชนจะไม่สูญเปล่าเพราะมันคือการเดิมพันอนาคตประเทศความรับผิดชอบจากปชนก็อาจไม่เพียงพอถ้ารัฐธรรมนูญใหม่กลายเป็นความสิ้นหวังหรือหายนะที่ตามมาและนี่คือจุดที่มีความขัดแย้งสูงสุด บางคนอาจเห็นว่าการเจรจานี้เป็นการต่อรองปกติในประชาธิปไตยแต่คนอื่นอาจมองว่าเป็นการทำลายความหวังของประชาชนคุณเห็นด้วยกับมุมมองนี้หรือไม่มาแชร์ความคิดเอ เห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะว่าอนาคตประเทศไทยควรถูกกำหนดโดยประชาชนจริงๆหรือว่ากระบวนการทางการเมืองแบบนี้จำเป็นเพื่อความเสถียร